ครับวันนี้มีไฮไลท์2เรื่องนะเรื่องแรกก็คือ เศรษฐกิจอีสานในไตรมาส4แล้วก็ปีหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็ มีสัญญาณดีขึ้นมานะครับในไตรมาส4เนี่ยเศรษฐกิจเราขยายตัวได้นะดีกว่าใน3ไตรมาสแรก มาจากไหนมาจาก2เรื่องหลักๆนะครับก็คือราคาสินค้าเกษตรและผลผลิตเกษตร พอใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ รายได้เกษตรกรเราโตประมาณ 9% ถ้าเทียบกับ ก็ถือว่าในอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2เนี่ยก็มีเงินโอนภาครัฐเข้ามาช่วยนะครับ สองมาตรการ2ระลอกแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรายจ่ายภาครัฐเนี่ยที่ล่าช้ามาตอนนี้ก็เบิกจ่ายได้ดีแล้วได้ครบแล้วนะครับ 2-3 เรื่องเหล่านี้ก็ทำให้เศรษฐกิจอีสานเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็มีการบริโภคที่ดีขึ้นนะครับ มีการใช้จ่ายชีวิตประจำวันดีขึ้นซื้อมอเตอร์ไซค์เยอะขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในภาพรวมเนี่ยฐานะการเงินยังคงอ่อนแอนะครับฐานะการเงินยังอ่อนแอแล้วก็หนี้สินยังสูงนะครับแล้วก็สินเชื่อก็ยังไม่ขยายตัวนะครับ การใช้จ่ายสินค้าซึ่งชิ้นใหญ่ๆต้องอาศัยความมั่นใจต้องอาศัยสินเชื่อเนี่ยยังไม่ขยายตัวยังติดลบนะครับทั้งรถยนต์รถกระบะแล้วก็บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือว่าไตรมาส4เนี่ยดีขึ้นมานะครับแต่โดยพื้นฐานเนี่ยยังอ่อนแอนะครับ68เราคาดว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับ จากทั้งงบประมาณที่จะเบิกจ่ายได้เต็มปีนะครับแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรและราคาเกษตรเนี่ยเราคิดว่ายังไปได้นะครับก็โดยประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนเศรษฐกิจนะครับก็อยากจะเน้นย้ำว่า ถึงแม้จะดีขึ้นมาบ้างก็ตามนะครับแต่พื้นฐานยังคงอ่อนแอต้องดูกันต่อไปนะครับเรื่องที่2ก็คือวันนี้เนี่ยที่จริงมาตรการคุณสู้เราช่วยเนี่ยออกมาสักพักแล้ววันนี้ก็มาอัปเดตให้สื่อมวลชนย้ำเรียกว่าย้ำดีกว่านะครับว่าเรา มาตรการเนี่ยคงจะหมดวันที่ 28 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่มีคุณสมบัติครบนะครับเป็นหนี้ ที่ค้างชำระนะครับตามวงเงินตามประเภทที่กำหนดไว้เนี่ยก็ขอให้ลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์แบงก์ชาติ/คุณสู้นะครับก็เข้าไปก็จะเช็คได้ว่าท่านมีคุณสมบัติครบหรือเปล่านะครับแล้วก็เมื่อท่านลงทะเบียนคุณสมบัติครบท่านลงทะเบียนไปเนี่ยลงทะเบียนเสร็จเนี่ย ธนาคารพาณิชย์ก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ก็ผมอยากถ้าท่านคุณสมบัติครบก็อยากให้ใช้สิทธินี้นะครับท่านจะได้ลดดอกเบี้ยแต่พอลดดอกเบี้ยปั๊บก็ได้ตัดเงินต้นได้เร็วขึ้นตัดเงินต้นได้เร็วขึ้นท่านได้หมดหนี้หมดเร็วขึ้นนะครับ อันนั้นเนี่ยก็อยากให้ใช้กันแต่นี้ท่านไม่มีแอปเนี่ยก็เข้าใจนะครับคนอีสานเราอาจจะมีแอปหรือใช้แอปไม่คล่องเนี่ยก็ไปติดต่อธนาคารได้นะครับแล้วก็โทรไปก่อนได้นะครับหรือถ้ายังไม่อยากโทรไปที่ธนาคารอยากจะบอกว่าฉันคุณสมบัติอย่างนี้เข้าไหมมาที่12 13ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์มาโครงการคุณสู้เราช่วยนะคะ อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลย เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ย 3 ปีแรกเนี่ยเขาจะลดเงินต้นในการชำระเป็นขั้นบันไดปีแรก 50% ที่จะต้องไปชำระปีที่ 2 ก็ 70% แล้วปีที่ 3 ก็คือ 90% นะคะดอกเบี้ยที่ผ่านเงินที่ชำระมาก็จะไปตัดเงินต้นทั้งหมดดอกเบี้ยจะพักไว้ซึ่งอันนี้จะดีมากมันจะทำให้พอปีที่ 4 มาเงินต้นเราจะลดลงได้เร็วเราจะมันจะเร็วแล้วเราก็มีช่วงในช่วง3ปีเราก็จะมีสภาพคล่องที่ไม่ตึงตัวมากนักแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ต้องขอย้ำ ต้องทำให้ได้ตามเงื่อนไขทั้ง3ปีโดยเฉพาะปีแรกเขาห้ามเราไปกู้หนี้สร้างหนี้ใหม่ เพราะว่าถ้าเราไปสร้างหนี้ใหม่เมื่ออันเงินก็ยังตึงตัวอยู่มันก็จะทำให้อาจจะเป็นไปไม่ได้ตามเงื่อนไข อันนี้ที่ต้องย้ำเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ตามเงื่อนไขดอกเบี้ยที่พักไว้อะเขาจะกลับมาเก็บเราเหมือนเดิมเช่นเดิมในปีที่4หรืออาจจะเห็นนั่นผลตั้งแต่ปีที่2แล้วด้วยซ้ำถ้าเกิดเราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขอันนี้เลยว่าต้องดูเราอาจจะจำเป็นต้องรัดเข็มขัดกลับไปทบทวนเรื่องการใช้จ่ายเงินหรืออันไหนที่ลดได้ไม่ลดไม่ได้เพื่อเราจะได้สามารถแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ได้ ทีนี้ถามว่าใครที่เข้าได้บ้างนะคะก็ ทุกคนที่มีสัญญา หนี้บ้าน หนี้รถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือหนี้ไปประกอบธุรกิจโดยหนี้บ้านเนี่ยต้องไม่เกินสัญญาที่ต้องทำเนี่ยไม่เกิน5ล้านบาทตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำหนี้รถยนต์ก็คือไม่เกิน 800,000 บาทหนี้มอเตอร์ไซค์ไม่เกิน 50,000 บาทแล้วก็หนี้ SME หนี้ผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยๆเนี่ยนะคะก็ต้องไม่เกิน5ล้านบาท ทีนี้เมื่อกี้ที่ถามว่าใครเข้าได้บ้างคือสัญญาประเภทนี้อันที่2ที่ต้องดูคือต้องเป็นสัญญาก่อน1มกราคมปี67นะคะแล้วก็แบ่งเป็น2แบบก็คือเป็นก่อน1มกราคม67แล้วก็สถานะต้องดูสถานะ31ตุลา2567เช่นเดียวกันแบ่งเป็น2อันก็คืออันแรกก็คือว่าเป็นหนี้ปกติยังไม่เคยไปปรับโครงสร้างหนี้ไม่เคยไปคุยกับแบงก์ว่าจะขอยืดหนี้ลดอัตราดอกเบี้ยไม่เคยทำสัญญาใหม่กลุ่มนี้ต้องค้างชำระตั้งแต่30วันแต่ไม่เกิน365วัน กลุ่มที่2ก็คือว่ากลุ่มที่เคยปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่2565 1มกราคม65นะคะกลุ่มนี้ต้องค้างชำระหรือเคยจ่ายแล้วก็คือค้างชำระไม่เกิน30วันอันนี้ถึงจะเข้าข่ายคุณสมบัติที่จะเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนนะคะอันนี้เงื่อนไขตอนนี้ก็สามารถลงทะเบียนในเว็บ www.bot.or.th/ คุณสู้ภาษาอังกฤษที่แบงก์ชาติหรือเข้าไปในเว็บไซต์ของแบงก์ชาติเองนะคะอันนี้สามารถอยู่หน้าแรกเลยด้านล่างนิดหนึ่งอยู่หน้าแรกเปิดมาแล้วก็ด้านล่างอาจจะมีหัวอะไรต่างๆแต่ว่ามาตรการคุณสู้เราช่วยจะอยู่หน้าแรกกดเข้าไปเราก็จะได้ตรวจเขาก็จะถามเป็นถามคุณสมบัติอะไรต่างๆเราก็ลงทะเบียนไปตามนั้นนะคะ อันนี้สำหรับ กลุ่มลูกหนี้พวกนี้ก็คือทำได้คนที่เข้าสถาบันการเงินที่เข้า โครงการนี้ก็จะเป็นบริษัทสถาบันการเงินทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารรัฐต่างๆแล้วก็บริษัทลูกของธนาคารที่เขาให้สินเชื่อบัตรสินเชื่อเช่าซื้ออะไรต่างๆนะคะเฉพาะกลุ่มนี้สถาบันประเทศนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้รีบทำนะคะเวลาดีมีถึงแค่ 28 มกราคม 2568 ค่ะกุมภานี้แล้วสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะถ้าเกิดยังลงทะเบียนไม่ได้ทำไม่ได้ไปติดต่อสาขาแบงค์ที่คุณเป็นลูกหนี้เขาได้เลยค่ะ